สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม พระธรรมโยบบทที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด และพระธรรมกิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบหกถึงห้าสิบสอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม โยบบทที่ สามสิบ แถมบทที่ ยี่สิบเก้า นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานลืมอ่าน แล้วโยบยกกลอนภาษิตของตน มากล่าวอีกว่า โอ้ข้าอยากจะอยู่อย่างแต่เก่าก่อน อย่างในสมัยเมื่อพระเจ้าทรงพิทักษ์ข้า เมื่อประทีปของพระองค์ส่องเหนือศีรษะข้า และข้าเดินในความมืดไปด้วยความสว่างของพระองค์ อย่างที่เมื่อข้ายังหนุ่มแน่นอยู่ เมื่อพระเจ้าปกป้องเต็นท์ของข้าไว้ เมื่อพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ยังอยู่กับข้า และลูกหลานห้อมล้อมข้า เมื่อข้าล้างย่างเท้าของเขาด้วยนมข้นและก้อนหินเททาน้ำมันออกให้ข้า เมื่อข้าออกไปยังประตูเมือง เมื่อข้านั่งลงที่ลานเมืองคนหนุ่มๆเห็นข้าแล้วก็หลีกไป คนสูงอายุลุกขึ้นยืน เจ้านายหยุดพูดเอามือปิดปากของตนไว้ เสียงของขุนนางก็สงบลงและลิ้นของเขาก็เกาะติดเพดานปาก เมื่อหูได้ยินแล้วต่างก็เยินยอข้า และเมื่อตาเห็นแล้วก็ยกย่องข้า เพราะข้าช่วยคนยากจนที่ร้องให้ช่วยและเด็กกำพร้าที่ไม่มีผู้ใดอุปถัมภ์ พรของคนที่กำลังจะตายก็มาถึงข้า และข้าทำให้จิตใจของหญิงม่ายร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ข้าสวมชอมชอบธรรม และมันก็ห่อหุ้มข้าไว้ ความยุติธรรมของข้าเหมือนเสื้อคลุม และผ้าโพกศีรษะข้าเป็นดวงตาให้คนตาบอด และเป็นเท้าให้คนง่อย ข้าเป็นบิดาให้คนขัดสน และข้าเป็นธุระคดีความให้กับผู้ที่ข้าไม่รู้จัก ข้าหักเขี้ยวเล็บของคนที่ไม่ชอบธรรม และดึงเอาเหยื่อออกจากฟันเขา และข้าคิดว่าข้าจะตายในรังของข้า และข้าจะทวีวันเวลาของข้าอย่างทราย รากของข้าแผ่ไปถึงน้ำ มีน้ำค้างบนกิ่งของข้าตลอดคืน ศักดิ์ศรีของข้าสดชื่นอยู่กับข้า และคันธนูของข้าใหม่สดเสมออยู่ในมือข้า คนทั้งหลายฟังข้าและคอยอยู่ และนิ่งอยู่ฟังคำปรึกษาของข้า และหลังจากที่ข้าพูดแล้ว เขาก็ไม่พูดอีกเลย และคำของข้าก็กลั่นลงมาเหนือเขา เขาคอยข้าเหมือนคอยฝน เขาอ้าปากเหมือนรอรับน้ำฝนชุกปลายฤดู ข้ายิ้มให้เขาก็ไม่เชื่อ และใบหน้ายิ้มแย้มของข้า เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็น ข้าเลือกทางให้เขาและนั่งเป็นหัวหน้า ข้าอยู่อย่างกษัตริย์ท่ามกลางกองทหาร อย่างผู้ปลอบโยนคนที่คร่ำครวญ โยบบทที่สามสิบ แต่บัดนี้พวกที่อ่อนวัยกว่าข้าได้เยาะเย้ยข้า ซึ่งพวกบิดาของเขาข้ายังปฏิเสธที่จะให้อยู่กับสุนัขเลี้ยงแกะของข้า ข้าจะได้อะไรจากกำลังมือของพวกเขา คือคนที่หมดเรี่ยวแรงแล้ว ด้วยความขาดแคลนและหิวโหยข้า เขาแทะดินที่แห้งแล้งและทิ้งร้าง เขาเก็บผักชะครามกับใบไม้และเอารากต้นซากมาเป็นอาหาร เขาถูกขับไล่ออกไปจากชุมชน มีคนตะโกนไล่ฆ่าไล่เขาอย่างโจร ฉะนั้นเขาต้องพักอยู่ที่ลำห้วยในโพรงดินและซอกหิน ท่ามกลางพุ่มไม้เขาร้องเหมือนลา ใต้ต้นเหงือกหนามเขาเบียดเสียดกัน เป็นคนโง่เขลาเออ เป็นพวกที่ไม่มีผู้ใดรู้จักเขาถูกกวาดต้อนออกไปจากแผ่นดิน แต่บัดนี้ข้ากลายเป็นเพลงล้อเลียนของเขา เออ ข้าเป็นขี้ปากของเขา เขาเสียเสียงข้าและเหินห่างจากข้า เขาไม่รั้งรอที่จะถมน้ำลายใส่หน้าข้า เพราะพระองค์ทรงหย่อนสายธนูของข้าและทำให้ข้าตกต่ำ เขาจึงเหวี่ยงความยั้งคิดทิ้งเสียต่อหน้าข้า ฝูงชนลุกขึ้นที่ขวามือของข้า เขาผลักข้าออกไป เขาจู่โจมข้าเพื่อทำลายเสีย เขาพังทางเดินของข้าเขามีส่วนในทำให้ข้าพบหายนะโดยไม่ต้องมีผู้ใดช่วยเขาเลยเขาเข้ามาทางช่องโหว่เขากลิ้งเข้ามาท่ามกลางสิ่งปรักหักพังความเสียวสยองต่างๆหันมาหาข้าเกียรติของข้าถูกเขาไล่ตามอย่างลมไล่หลังมาและความเจริญของข้าสูญไปอย่างเมฆบัดนี้ชีวิตของข้าค่อยๆหมดไปวันแห่งความทุกข์ใจยึดตัวข้าไว้กลางคืนเจาะชัยกระดูกข้าและความเจ็บปวดที่แทะข้านั้นไม่หยุดหย่อนเลยเสื้อผ้าข้าเสียรูปไปด้วยกำลังมหาศาลพระองค์ทรงมัดข้าอย่างคอเสื้อรัดข้าพระองค์ทรงเหวี่ยงข้าลงในปลักข้าเป็นเหมือนผงคลีและขี้เถ้าข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์แต่พระองค์ไม่ทรงตอบข้าพระองค์ข้าพระองค์ยืนขึ้นและพระองค์ก็เพียงทอดพระเนตรข้าพระองค์กลับทรงโหดร้ายต่อข้าพระองค์พระองค์ทรงข่มเหงข้าพระองค์ด้วยพระหัตถ์ทรงฤทธิ์พระองค์ทรงชูข้าพระองค์ขึ้นเหนือลมทรงทำให้ข้าพระองค์ขี่ลมและทรงทำให้พายุโยนข้าพระองค์ขึ้นลงข้าพระองค์ทราบแล้วว่าพระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์ตายเสียและให้กลับบ้านเก่าที่กำหนดของทุกชีวิตแน่ทีเดียวที่ไม่ยื่นมือออกตีผู้ที่บอบช้ำเมื่อเขาร้องขอความช่วยเหลือในยามหายนะข้าไม่ได้ร้องไห้เพื่อผู้ประสบวันทุกข์ยากหรือใจข้าไม่ได้โศกสลดเพื่อคนขัดสนหรือแต่เมื่อข้ามองหาสิ่งดีสิ่งร้ายก็มาถึงและเมื่อข้าคอยความสว่างความมืดก็มาถึงจิตใจของข้าพลุ่งพล่านไม่สงบเลยวันแห่งความทุกข์ใจมาพบข้าข้าหมองคล้ำไปไม่ใช่ด้วยแดดข้ายืนในที่ชุมชนและร้องขอความช่วยเหลือข้าเป็นพี่น้องกับหมาป่าและเป็นเพื่อนกับนกกระจอกเทศผิวหนังของข้าดำและหลุดออกกระดูกของข้าร้อนอย่างไฟไหม้เพราะฉะนั้นเสียงพิณเขาคู่ของข้ากลายเป็นเสียงโหยไห้และเสียงปี่ของข้ากลายเป็นเสียงของผู้ที่ร้องไห้โยบบทที่สามสิบเอ็ด ข้าได้ทำสัญญากับดวงตาข้าข้าจะมองหญิงสาวด้วยใจกำหนัดได้อย่างไรอะไรจะเป็นส่วนที่ข้าได้จากพระเจ้าเบื้องบนและเป็นมรดกที่ข้าได้จากองค์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เบื้องบน ไม่ใช่ความพินาศแก่คนชั่วและหายนะแก่คนประพฤติชั่วหรือพระองค์มิทรงเห็นทางของข้าและทรงนับทุกฝีก้าวของข้าหรือถ้าข้าเดินไปกับความเท็จและเท้าของข้าเร่งไปสู่ความหลอกลวงก็ขอให้เอาข้าชั่งบนตราชูยุติธรรมเพื่อพระเจ้าจะทรงทราบความซื่อสัตย์ของข้าถ้าย่างเท้าของข้าหันออกจากทางนั้นและใจของข้าตามดวงตาของข้าไปและถ้ารอยด่างพร้อยใดๆเกาะติดมือข้าก็ขอให้ข้าวานแต่คนอื่นกินและขอให้สิ่งที่งอกขึ้นเพื่อข้าจะถูกถอนรากออกไปถ้าใจของข้าถูกล่อชวนไปหาผู้หญิงและข้าได้ซุ่มอยู่ที่ประตูเพื่อนบ้านของข้าขอให้ภรรยาของข้าโม่แป้งให้คนอื่นและให้คนอื่นโน้มทับนางเพราะการกระทำของข้าเป็นเรื่องชั่วช้าน่าอายและเป็นความผิดอันมีฤทธิ์อันมีโทษเพราะนั่นจะเป็นไฟพลานให้ไปถึงแดนพินาศและจะเผาทุกสิ่งที่ข้าได้มาจนสิ้นข้าจะไม่รับเรื่องของทาสหรือทาสีของข้าเมื่อเขานำมาร้องทุกข์ต่อข้าแล้วข้าจะทำอะไรได้เมื่อพระเจ้าทรงลุกขึ้นเมื่อทรงสอบถามข้าจะทูลตอบพระองค์อย่างไรพระองค์ทรงอยู่ทรงสร้างข้าในครรภ์ไม่ได้ทรงสร้างเขาหรือไม่ใช่พระองค์ผู้เดียวที่ทรงสร้างเราทั้งสองในครรภ์หรือ ถ้าข้าได้หน่วงเหนี่ยวสิ่งใดๆที่คนยากจนอยากได้หรือทำให้ดวงตาหญิงม่ายหมองหม่นหรือข้ากินอาหารตามลำพังและเด็กกำพร้าไม่ได้กินอาหารนั้นด้วยแต่ความจริงตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กมาข้าเลี้ยงดูเด็กกำพร้าเหมือนข้าเป็นบิดาและตั้งแต่เกิดข้าเป็นผู้แนะนำหญิงม่ายถ้าข้าเห็นคนใดพินาศเพราะขาดเสื้อผ้าเพราะเห็นคนขัดสนไม่มีผ้าคลุมกายถ้าเขาไม่ได้อวยพรข้าและเขาไม่ได้อบอุ่นด้วยขนแกะของข้าถ้าข้าข่มเหงเด็กกำพร้าเพราะมีคนช่วยข้าที่ประตูเมืองขอให้กระดูกสะบักหลุดจากบ่าข้าและให้แขนของข้าหลุดจากข้อต่อเถิดเพราะข้ากลัวภัยพิบัติจากพระเจ้าและเพราะความโอ่อ่าตระการของพระองค์ข้าจึงมิอาจทำเช่นนั้นได้ถ้าข้าให้ทองคำเป็นที่ไว้ใจของข้าหรือพูดกับทองนพคุณว่าเจ้าเป็นที่ไว้วางใจของข้าข้าจะเปรมปรีเพราะสมบัติมากมายของข้าหรือเพราะมือของข้าได้มามากเพราะข้าเพ่งตะวันยามส่องแสงหรือดวงเดือนยามเคลื่อนไปอย่างสง่างามและใจของข้าถูกล่อชวนอย่างลับๆและมือข้าทรงจูบแต่สุริยันจันทรานี่ก็เป็นความผิดด้วยผู้ที่พิพากผู้ที่พิพากษาต้องปรับโทษเพราะข้าต้องปฏิเสธพระเจ้าเบื้องบนถ้าข้าเปรมปรีเมื่อศัตรูพินาศหรือลิงโลดเมื่อเหตุร้ายมาทันข้าข้าไม่ยอมให้ปากของข้าทำบาปโดยขอชีวิตของข้าด้วยคำสาปแช่งถ้าคนในเต็นท์ของข้าไม่ได้กล่าวว่ายังมีผู้ใดกินเนื้อที่เขาให้ไม่อิ่มคนต่างถิ่นไม่ได้ค่าแรงตาข้างถนนข้าเปิดประตูบ้านแก่คนเดินทางถ้าข้าปิดบังการละเมิดอย่างอื่นโดยซ่อนความผิดไว้ในอกของข้าเพราะข้ากลัวมวลชนและกลัวว่าวงตระกูลจะเหยียดหยามข้าข้าจึงนิ่งเสียไม่ออกไปข้างนอกโอ้ ข้าอยากให้สักคนหนึ่งฟังข้านี่แหละลายเซ็นของข้าขอองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ตอบข้าโอ้ข้าอยากได้สำนวนฟ้องซึ่งคู่ความเขียนขึ้นข้าจะใส่บาแบกไปแน่ทีเดียวข้าจะมัดมันไว้ต่างมงกุฎข้าจะทูลแจ้งทุกฝีก้าวของข้าแด่พระองค์ข้าจะเฝ้าพระองค์โดยไม่หวาดกลัวถ้าที่ดินของข้าร้องกล่าวโทษข้าและร่องไถในนั้นพากันร้องไห้ถ้าข้ากินผลผลิตของมันโดยไม่ได้เสียเงินและทำให้เจ้าของที่ดินเดิมนั้นเสียชีวิตขอให้ต้นน้ำงอกแทนข้าวสาลีและให้หญ้าสาบแร้งแทนข้าวบาเล่จบถ้อยคำของโยบ พันธสัญญาใหม่กิจการบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบหกพี่น้องเอ๋ยลูกๆของอับราฮัมและบรรดาคนนอกที่เกรงกลัวพระเจ้าคำกล่าวเรื่องการมีชีวิตรอดพ้นนี้ส่งมาถึงพวกเราทั้งๆที่ผู้คนในเมืองเยรูซาเล็มและพวกที่อยู่ในระดับปกครองของเขาไม่ยอมรับพระเยซูพวกเขาจึงกล่าวโทษพระองค์และทำให้เหตุการณ์กลับไปเป็นตามคำกล่าวประกาศของบรรดาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าซึ่งเราได้ยินทุกครั้งในวันสปาโตแม้ว่าพวกนั้นไม่มีข้อกล่าวหาใดที่จะให้พระองค์ถึงแก่ความตายได้ก็ยังขอให้ปิลาตสั่งประหารพระองค์เสียเมื่อคนเหล่านั้นได้กระทำทุกอย่างต่อพระองค์ตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์แล้วพวกเขาจึงนำร่างของพระองค์ลงมาจากไม้กางเขนและวางไว้ในถ้ำเก็บศพแต่พระเจ้าให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิตจากความตายกลุ่มชนที่เดินทางไปกับพระองค์จากแคว้นกาลิลีถึงเมืองเยรูซาเล็มได้เห็นพระองค์เป็นเวลาหลายวันและขณะนี้ต่างก็เป็นบรรดา พยานของพระองค์แก่ชนชาติของเราพวกเราประกาศข่าวประเสริฐนี้เพื่อให้พวกท่านทราบว่าสิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับบรรพบุรุษของเรานั้นพระองค์ได้กระทำตามพระสัญญาเพื่อพวกเราซึ่งเป็นลูกหลานของเขาเหล่านั้นโดยให้พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนตามที่มีบันทึกในฉบับสดุดีบทที่สองว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราประกาศว่าเราเป็นบิดาของเจ้าความจริงที่ว่าพระเจ้าได้ให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิตโดยความตายโดยไม่เปื่อยเน่านั้นพระองค์กล่าวคำเหล่านี้ว่าเราจะให้พรที่บริสุทธิ์อย่างแน่นอนแก่เจ้าตามที่สัญญาไว้กับดาวิดและตามที่ได้กล่าวไว้อีกครั้งในฉบับสดุดีว่าพระองค์จะไม่ปล่อยให้องค์ผู้ทรงบริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไปโดยว่าดาวิดได้รับใช้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าในสมัยของท่านแล้วท่านได้ล่วงหลับไปร่างก็เปื่อยเน่าถูกฝังเคียงข้างบรรพบุรุษของท่านแต่ผู้ที่พระเจ้าได้ฟื้นคืนชีวิตแล้วนั้นไม่ได้เปื่อยเน่าไปฉะนั้นพี่น้องเอ๋ยข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทราบว่าเป็นเพราะพระเยซูจึงมีการประกาศการยกโทษบาปให้แก่พวกท่านและโดยพระองค์ผู้ที่เชื่อทุกคนจะพ้นผิดจากทุกสิ่งที่ไม่สามารถพ้นผิดได้ด้วยหมวด กฎบัญญัติของโมเสสจงระวังไว้เพราะว่าสิ่งที่บรรดาผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าได้กล่าวไว้จะไม่ได้เกิดขึ้นกับท่าน ดูก่อนพวกเจ้าผู้ดูหมิ่นเจ้าจะประหลาดใจและพินาศด้วยว่าเรากำลังจะทำบางสิ่งในสมัยของเจ้าซึ่งแม้มีคนบอกเจ้าเจ้าก็จะไม่มีวันเชื่อขณะที่เปาโลและบาราบัสกำลังไปจากศาลาที่ประชุมผู้คนก็ขอเชิญให้ท่านทั้งสองพูดถึงสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปในวันสปาโตนาเมื่อการประชุมเลิกแล้วมีคนจำนวนมากทั้งชาวยิวและคนที่เคยปฏิบัติตามศาสนาของชาวยิวและเกรงกลัวพระเจ้าก็ติดตามเปาโลและบาราบัสไปท่านทั้งสองได้ชักชวนพวกเขาให้พึ่งในพระคุณของพระเจ้าต่อไปครั้นถึงวันสปาโตนาผู้คนเกือบทั้งเมืองก็มาร่วมฟังคำกล่าวของพระผู้เป็นเจ้าเมื่อชาวยิวเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากก็เกิดความริษยาขึ้น จึงพูดจาดูแคลนและคัดค้านคำพูดของเปาโลเปาโลและบาราบัสก็ตอบคนเหล่านั้นด้วยใจกล้าหาญว่าจำเป็นที่เราจะพูดถึงคำกล่าวของพระเจ้ากับพวกท่านเองก่อนคือเมื่อท่านไม่รับและไม่คิดว่าพวกท่านสมควรที่จะได้รับชีวิตอันเป็นนิรันดร์เราจึงเบนเข็มมายังบรรดาคนนอกด้วยว่าพระผู้เป็นเจ้าได้สั่งพวกเราไว้ว่าเราได้ทำให้เจ้าเป็น แสงสว่างแก่บรรดาคนนอกเพื่อเจ้าจะได้นำความรอดพ้นไปยังทุกมุมโลกเมื่อบรรดาคนนอกได้ยินเช่นนั้นก็ชื่นชมยินดีพวกเขาพากันสรรเสริญคำกล่าวของพระผู้เป็นเจ้าและทุกคนที่ได้รับเลือกในชีวิตอันเป็นนิรันดร์ก็มีความเชื่อคำกล่าวของพระผู้เป็นเจ้าได้แผ่ขยายไปทั่วเขตแคว้นแดนนั้นแต่ชาวยิวพากันยุยงพวกสตรีสูงศักดิ์ที่เกรงกลัวพระเจ้ารวมทั้งนำชายในเมืองนั้นให้ข่มเหงและขับไล่เปาโลกับบาราบัสออกไปให้พ้นจากเขตแดนของพวกเขาดังนั้นท่านทั้งสองจึงสลัดฝุ่นออกจากเท้าเพื่อแสดงความผิดของพวกเขาแล้วก็ไปยังเมืองอิโคนียูมสาวกก็เปี่ยมล้นด้วยความชื่นชมยินดีและด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จบการอ่านประจำวันที่ห้ากรกฎาคมพระเจ้าอวยพรครับ